สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามเรื่องเชียงตุงนะครับ มีคอมเมนต์ต้องการให้เชียงตุงมารวมกับไทยปัจจุบันนี้แปดร้อยสิบสามท่านนะครับ ต้องการให้กะเหรี่ยงและกำมอนมารวมกับไทย หนึ่งร้อยหกท่านนะครับ ต้องการให้มริดทวายและตะนาวศรีมารวมกับไทยเก้าสิบท่านนะครับสาวเชียงตุงอยากแต่งงานกับคนไทยมีอยู่สามท่าน แล้วก็หนุ่มไทยที่อยากแต่งงานกับสาวเชียงตุงมีอยู่หกท่านนะครับเออสิบเอ็ดท่านนะครับ ว่าจังไดน้อพี่น้องเชียงตุงมือใดน้อ สิมาร่วมกับไทยยินดีต้อนรับ เสมอเด้อครับ กดหนึ่งสามสี่เข้ามานะครับขอบคุณครับ ก็อยากให้มา รวมเร็วๆนั่นแหละครับ รัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบันเตียเซฮานะครับ ลูก เป็นลูกชายนายเตียบัน อดีตคนไทย แปรพัก สัญชาติกัมพูชา แม้แต่นักข่าวไทย ไปแต่ต้อง ธงชาติกัมพูชา คนเขมรยังไม่พอใจ ปัจจุบันผู้ใช้แรงงาน กัมพูชา ที่ทำงานในโรงงานตัด เย็บเสื้อผ้า ประเทศกัม กัมพูชาฮุนเซนรับรองสินค้า เสื้อผ้ามีคุณภาพ ต่างประเทศ ไม่มีใคร ยอมรับนะครับ เตียเซบันนะครับเตียเซฮานะครับเตียเซฮาเป็นลูกชายเตียบันอันนั้นถูกต้องนะครับ ก็เป็น ไอ้ นั่นนะครับ เป็น รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่นะครับ แทนเตียบันของผู้เป็นพ่อนั่นแหละ ก็เป็นใหญ่ในกัมพูชานั่นแหละครับแต่รู้สึกว่าจะ อ่า จะ ไม่ค่อย ถูกกันกับฮุนเซนนะครับ คือต่างฝ่ายก็ต่างอะไรต่าง ต่างไม่ไม่ไม่ประสานกันนะคือไม่ ร่วมมือกัน คล้ายๆกับว่าแย่งกันเป็นใหญ่ ในกัมพูชานั่นแหละเตียบันนี้ก็เป็นคนไทยมาแต่ก่อนใช่นะครับ เตียบันก็คือคนเกาะกงนะครับ เกาะกงแต่ก่อนก็เป็น ของไทยนะครับสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามายึดครองนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยก็อยู่ที่นั่นเมื่อ โดนฝรั่งเศสยึดครองคนไทยก็ย้าย ย้ายจากเกาะกงนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ แต่ก็มีตกค้างอยู่ที่นั่นมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเตียบันนะครับเตียบันในช่วง สงครามเขมรสี่ฝ่ายเนี่ย เคย ถูกนะครับเคยถูกไล่ล่าเพราะว่าเป็นคนไทย คนที่ไล่ล่าก็คือ เอ่อ เจ้านโรดมสีหนุนั่นแหละครับ เจ้านโรดมสีหนุก็คือกษัตริย์ของกัมพูชาสมัยนั้น เขากวาดล้างคนไทยนะครับ จริงๆนะครับ กวาดล้างคนไทย เพราะต้องการเป็นใหญ่ไง อืม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ ไม่ให้ไทย ไปอยู่ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเขมรแดงเขมรเจ้าเขมร ฝ่ายเฮงสำรินนะครับ ก็ไม่ชอบไทยทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแปลกที่เขากวาดล้างคนไทยแต่ เตียบันนี้รู้สึกว่าจะ โดน ตอนนั้นโดน เขาเอาไป เรียกว่าเอาไป กำจัดนะกำจัดเขาคือว่า รวมกันอยู่เยอะๆแล้วก็ยิงนะครับ ยิง พอพอยิงแล้วปรากฏว่าล้มตายกันมากมายนะครับ เตียบันก็ล้มลงไปด้วยนะครับแกล้งตายนะครับแกล้งตาย ฝ่ายเขมรก็นึกว่าเตียบันนี้เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลย ก็เลยจากไปนะครับเตียบันก็ได้มีมีโอกาส หลบหนีนะครับหลบหนีไปได้ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงนะครับ เตียบันคำว่าบันนี่แปลว่ายิงนะครับแปลว่ายิง ที่เรียกว่า ชื่อบันนี่ก็เพราะว่าเขาถูกยิงนั่นแหละถูกยิงรอดมาได้เขาก็เลยตั้งชื่อว่า เตียบันนะครับ แล้วก็ได้เป็นใหญ่ได้เป็น นายพล ของกัมพูชามายาวนานนะครับ แต่ก็รักษา เนี่ยแหละครับรักษาอำนาจของตัวเองอยู่นะครับก็เลยให้ลูกชายเนี่ย คือเตียเซียฮาเนี่ยแหละครับ มา สืบสานอำนาจต่อเพราะว่าช่วงนี้แก่แล้วนะครับ นี่แหละคือในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะฉะนั้น การเมืองของกัมพูชานี้รู้สึกว่าจะไม่ ไม่มั่นคงเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าการเขาก็อยากจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จนั่นแหละครับ พูดตรงๆก็คืออยากจะมีพรรคเดียว แล้วก็อยากให้ฝ่ายทหารฝ่ายอะไรเนี่ยอยู่ในอำนาจเขาทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับ ฝ่าย เตียเซียฮากับ ฮุนเซนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยที่จะลงรอยกันส่วนฝ่าย นายเนี้ยวงนายเนี้ยวงนี้ก็คงจะเป็น เป็นเขมรแดงมาก่อนนะครับเป็นฝ่ายเขมรแดงมาก่อน เพราะฉะนั้น ก็เลย มา กลางกับไทยมา มายั่วยวนไทยมายั่วยุไทยนี่แหละครับ เพราะว่าสมัยนั้น นายเนี้ยวงก็ ร่วมรบใน ปี ห้าสี่นะครับปีห้าสี่ก็รู้สึกว่า ยิงกันซะจน เขมรนี่ เสียชีวิตมากมายศพเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่ากำลังยิงกันอยู่นะครับสมัยปีห้าสี่นะครับ นายเนี้ยวงนี่ก็เป็น ผู้บังคับบัญชาของกลุ่มที่กำลังยิงกันอยากจะถอยนะครับสู้ไม่ได้ก็โทรศัพท์มา บอกให้ ฝ่ายไทยนะครับกรุณาบอกว่าหยุดยิงนะครับหยุดยิงนี่จะเก็บเลิกยิงแล้วเลิกสู้แล้วจะเก็บศพนะครับ นี่คือคำพูดของนายเนี้ยวงในขณะที่ สู้กันตอนนั้นนะครับ แล้วคนไทยก็ ยอมยุติสงครามแล้วก็ก็ได้ช่วยกันเก็บศพ ไปนะครับ นี่แหละคือเหตุการณ์ปีห้าสี่เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความแค้นของกัมพูชาที่ พ่ายแพ้ ในปีห้าสี่นั้นก็เลยอยากจะเอาคืนนะครับ อยากจะเอาคืนไทย ในเหตุการณ์ปัจจุบันนี่แหละนายเนี่ยวงนี้ก็เลย ในพลเนี่ยวงนี้ก็เลยมาหาเรื่องไทยเนี่ยแหละครับ หลายรอบนะครับหลายรอบปัจจุบันนี้ก็ยังมาอยู่นะครับ พาทหารมาร้องเพลงที่ปราสาทตามนทมนี่แหละครับ ก็ยังทำอยู่ อืม นี่แหละคือคือที่เขาทำอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาได้อาวุธจากจีนมาใหม่นะครับ เขาอยากทดลองนะครับเขามีโดรนนะครับมีโดรนจากจีน มีขีปนาวุธมี จรวด มี ปืนใหญ่ที่ติดรถเนี่ยละปืนใหญ่ที่ติดรถสามารถวิ่งไปไหนยิงแล้วก็วิ่งหนีนะครับยิงแล้วก็วิ่งไปไหนมาไหนได้นะครับ เคลื่อนฐานที่ตั้งได้เขาคิดว่า ไทยคงไม่สามารถถล่มเขาได้เหมือนแต่ก่อนนะครับ ถ้าหากเขาได้ใช้ปืนใหญ่ชุดใหม่นี้นะครับ นี่แหละคือสาเหตุที่เขา ทำนะครับคือได้อาวุธมาแล้วนายเนี้ยวงนี้ก็อยากจะ ล้างแค้นอยากจะเอาคืนนิสัยของเขมรก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ สังเกตดูนะครับมวย กุนขแมร์ที่ชกกับมวยไทยนี่ถ้าแพ้มวยไทยเมื่อไหร่เนี่ย เขาบอกว่าจะต้องให้คนไทยไป ชกอีกนะ เพื่อให้เขาล้างแค้นเนี่ยให้เขาชกอีกเพื่อเขาล้างแค้น ทุกคนจะพูดอย่างนั้นนะครับคนเขมรนะครับ ที่แพ้มวยไทยมามากมายเนี่ย เขาต้องการจะล้างแค้นทั้งนั้นนะครับ เขาปล่อยวางไม่ได้นะครับ มันเป็นความนิสัยของคนเขมรนะครับไปเปิดดูในโซเชียลก็ได้เปิดดูในเรื่องราวที่มวยกุนขแมร์กับมวยไทยนี่แหละครับ ถ้าเขาแพ้คนไทยคนไหนเนี่ย เขาจะแค้นมากนะครับเขาจะเอาไป จะต้องให้เขาได้ล้างแค้นนะครับเขาถึงจะยอมนะครับ เขาจะไม่ยอมหยุดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรื่องที่อยากให้รู้นะครับอยากให้รู้ว่า คนกัมพูชาเขาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สาเหตุที่ทะเลาะกันกับไทยเนี่ยแม่ทัพภาคสองก็สั่งเตรียมระดมพลแล้วนะครับ ตึงกำลังแล้วจากค่ายสุรนารีนั่นแหละครับตอนนี้ปัจจุบันนี่แหละครับ ไปตึงกำลังแล้ว เขมรเนี่ยยั่วยุตลอดนั่นแหละครับเขาไม่หยุดหรอก ถ้าไม่ได้ ล้างแค้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็อยากให้รู้ อืมแต่ถามว่า นายฮุนมาเน็ตนี่เห็นด้วยไหม นายฮุนมาเน็ตที่ทั้งทั้งที่ไม่ค่อยถูกกันกับฝ่าย นายเตียเซียฮาหรอกแต่ถามว่าเห็นด้วยไหมก็ต้องเห็นด้วยเพราะว่านายฮุนมาเน็ตนั้น เขาเสียคะแนนเพราะว่าบริหารประเทศแล้วทำให้ ค่าเงินเรียวตกต่ำหรือว่าเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยเขาก็ มีวิธีเดียวที่จะกู้คะแนนเสียงขึ้นมาได้ก็คือว่าการ ทะเลาะกับเพื่อนบ้านนั่นแหละครับ เหมือนที่เคยเผาสถานทูตเผาธงชาติไทย มา แต่ก่อนนั่นแหละครับเขาก็ใช้วิธีเดิมนั่นแหละครับก็คือการทะเลาะกับไทย เพื่อที่จะให้ เกิดความเป็นชาตินิยมแล้วเขาก็จะ ได้เป็น นายกต่อไปเลือกตั้งในปีหน้านะครับ เขาก็ต้องเห็นด้วยทั้งๆที่ไม่ถูกกันกับฝ่ายนี้แหละฝ่ายนายเนี่ยวงฝ่ายนาย เอ่อนี่แหละครับ เตียซีฮานี่แหละครับแต่ มาทำแบบนี้ก็เขาก็ อยากจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั่นเองนะครับ เขาก็เห็นด้วยเขาก็ อยากให้ทะเลาะกับไทยอยากเอาเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ไปฟ้องศาลโลกนั่นเองนะครับนี่แหละคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราก็ต้องอดทนนะครับอย่าเปิดก่อนเท่านั้นเอง รอให้เขาเปิดนะครับรอให้เขมรเปิดแล้วเราค่อย ทำถ้าจะทำนะครับ ถ้าหากเราเปิดก่อนเราก็จะเป็นฝ่ายที่ เสียเปรียบเขาเอาไปฟ้องศาลโลกได้นะครับ แต่จริงๆแล้วฟ้องศาลโลกไทยก็คงไม่ยอมเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แต่ก่อนเรายอมศาลโลกใช่ไหมเราเราคิดว่าศาลโลกยุติธรรม แต่ทุกวันนี้ศาลโลกไม่มีใครเชื่อถือแล้วนะครับ ประเทศไหนก็ไม่มีใครเชื่อถือศาลโลกแล้วนะครับ อืม เขาก็ ไม่สนใจนะครับก็จะรักษาอธิปไตยของตัวเองอย่างเดียวนะครับ อ่า ไม่ให้เกาะกูดนะครับ แต่จะเอาเชียงตุงกะเหรี่ยงแล้วก็มอญนะครับเออนี่คนไทยเขาบอกว่า ไม่ไม่ยอมเกาะกูดที่ เขมรไป เขาอยากได้จริงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้กำลัง กำลังจน กำลังจน ขุดคลองฟูดันเตโชก็ขุดไม่ได้ไม่มีใครให้กู้นะครับ แล้วก็ อะไรเงินต่างๆที่สร้างไม่ว่าจะสร้างที่ไหนนะครับโครงการต่างๆระงับหมดนะครับศรีหนุวิวอย่างนี้เป็นเมืองร้างไปแล้วนะครับ ศรีหนุวิวแต่ก่อนที่เขาวาดหวังนักหนาว่าจะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็เป็นเมืองร้างไปแล้ว เมื่อศรีหนุวิวร้างนะครับ เขาก็จนก็จนก็เลยหาวิธี เอาเงินให้ได้นะครับหาวิธี หาเงินให้ได้ก็มีวิธีที่เขา ต้องการมากที่สุดก็คือว่า ให้สัมปทานขุดเจาะน้ำมันขุดเจาะแร่ธรรมชาติที่เกาะกง ถ้าเขาได้ให้สัมปทานตรงนี้เขาก็ คิดว่าเขารอดเขาคิดว่าเขา ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจของเขานั่นแหละครับ นี่แหละคือ ที่เขาอยากได้นักหนาเกาะกงเนี่ยเขาอยากขึ้นศาลโลกอยากให้ เอาส่วนนี้มาขุดเจาะน้ำมัน แต่รู้สึกว่ารัฐบาล ชุดนี้นะครับ ก็อยากร่วมด้วยนั่นแหละครับเพราะว่าเป็นเป็นดองกัน เป็นดองกัน เป็นดองกันไปแต่งงานกับหลานฮุนเซนนะครับ ตระกูลนี้แหละครับไปแต่งงานกับหลานฮุนเซน ก็เลย นั่นครับรักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเครือญาติ เพราะฉะนั้นเขาก็เลย อยากจะร่วมมือกันขุดเจาะน้ำมันนี่แหละครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นคนไทย ก็คงไม่ยอมนั่นแหละเหมือนที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยไม่ให้เกาะกูดนะครับ เกาะกูดให้ทำไมใช่ไหมให้ทำไม จริงอยู่เราก็อาจจะได้ผลประโยชน์ในการให้สัมปทานน้ำมันเนี่ยเราก็อาจจะได้ผลประโยชน์ได้น้ำมันมาใช้ได้แก๊สมาใช้นะครับ แต่เขมรก็มีเอี่ยวด้วยนี่สิ เราก็เลยคิดว่าอืม มันไม่สมควรถ้าจะทำก็ทำแต่เราเขมรไม่ควรจะมายุ่งด้วยนะครับอันนี้ก็คือ ไม่ได้ต่อต้านการขุดเจาะน้ำมันหรอกครับแต่ต่อต้านว่าเขมรมามีเอี่ยวด้วย เพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้ไปดองกับเขมรนะครับ เคยมีเมียก็ อดีตที่ผ่านมาก็เป็นส่วยนะครับไม่ใช่เขมร <laughs> ไม่ใช่เขมรนะครับเป็นส่วยนะครับอดีตภรรยานะครับ ตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ เลิกกันแล้ว ไม่ใช่เขมรนะครับเป็นส่วยอีสานใต้นะครับ อ่าก็เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรผูกพันกับเขมรก็เลยไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปแบ่งปันผลประโยชน์กับเขมรนั่นเองนะครับ ก็นิสัยเขาเป็นแบบนี้ เรียกว่าไม่ครบนะครับ ระบบเสียงฟังชัด ภาพชัดเจนนะครับ สังเกตดูถ้าบันทึกในบ้าน จะมีปัญหาเรื่อง จะมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ ใช่นะครับสังเกตดู ที่ทำมาคลิปที่มีปัญหาเสียงเบา ไม่ชัดเจนมีเสียงรบกวนนี่ก็เพราะว่าทำ ในบ้านนะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้า มันเข้าไปใน กล้องได้ยังไงไม่รู้นะครับก็ยังงงอยู่ ทีนี้มาทำ นอกบ้านนะครับตอนนี้ปีนต้นไม้ขึ้นมาทำบนต้นไม้นะครับ อ่า ข้างหลังนี่เป็นต้นสะเดานะครับ อยู่ข้างบนต้นไม้นะครับ ปีนขึ้นมาพูดเนี่ยจะได้หมดปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องมีเสียงรบกวนนะครับ มันจะเป็นไปได้หรือครับ หมายถึงว่าการรวมเชียงตุง กะเหรี่ยงมอญมริทวายตะนาวศรี มันเป็นไปยากนะครับเป็นไปได้ยากเพราะว่า พม่าก็ต้องไม่ยอมนั่นแหละเราจะไปเอาแผ่นดินเขาใช่ไหมล่ะพม่าก็ต้องไม่ยอม แต่ที่ จุดประสงค์ของการสำรวจของแอดมินเนี่ย ก็เพราะว่า ตอนนี้ เราก็ ทะเลาะกับพม่าอยู่เพราะว่าจับ จับไอ้ คนไทย นะชาวประมงไทยไปไม่ยอมปล่อยมาเลยนะครับ เราก็ไม่พอใจใช่ไหมล่ะ แล้ว เมืองต่างๆ ที่อยู่รอบข้างเขานั่นนะก็กำลังจะตั้งตัวเป็นอิสระ เราไม่อยากจะให้ พม่านะครับ บังคับหรือว่าทำร้ายพวกนี้นะครับ อยากให้สงบใช่ไหมอยากให้สงบแต่เขาจะตั้งประเทศใหม่นั่นนะมันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าก็ต้องรบกันอยู่อย่างนี้แหละครับไม่จบไม่สิ้น ก็เลยอยากจะแก้ปัญหาไงอยากช่วยแก้ปัญหาไง แปลเขามารวมอยู่กับไทยจะดีไหมนะครับ อ่ามันถ้ามันเป็นไปได้มันก็ดีใช่ไหมล่ะก็เลยมาสำรวจนี่แหละครับสำรวจให้กดหนึ่งกด สองกดสามกดสี่นี่แหละครับ เพื่อที่จะให้ คนกลุ่มเหล่านั้นเขาได้รู้ว่าคนไทยคิดกับเขายังไงคนไทยชอบเขาไหมคนไทยเต็มใจที่จะรวมกับเขาไหมเขาจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องว่าเออตั้งประเทศมันยากนัก การพัฒนาประเทศมันก็ยากรวมกับไทยซะเลยดีไหมไทยก็พร้อมทุกอย่างนะครับ เขาจะได้ มุ่งมั่นที่จะมารวมกับไทยมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ถ้าหากเขาคิดอย่างนั้นนี่แหละคือจุดประสงค์ ของการสอบถามเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เลยอยากให้รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็จริง ในช่วงเวลานี้แต่อนาคตมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับก็ให้ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าใครต้องการให้เชียงตุงมารวมกับไทย อย่าลืมนะครับกดหนึ่งไม่ต้องการกดสอง ต้องการให้กะเหรี่ยงและมอญมารวมกับไทย กดสี่เอ้ยกดสามนะครับต้องการให้มริทวายตะนาวศรีมารวมกับไทยกดสี่ สาวเชียงตุงอยากแต่งงานกับคนไทยกดห้า หนุ่มไทยอยากแต่งงานกับสาวเชียงตุงกดหกนะครับ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กด แชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ